หัวข้อนี้นะครับก็คือค่าใช้จ่ายล่วงหน้านะครับ คำว่าค่าใช้จ่ายล่วงหน้าก็คือจำนวนเงินที่การได้จ่ายไปสำหรับสินค้าและบริการนะครับแต่ว่ายังไม่ได้รับประโยชน์จากเงินที่จ่ายไปหรืออาจจะได้รับประโยชน์แล้วแต่ว่าได้รับเพียงบางส่วนซึ่งจะไปได้รับประโยชน์ในอนาคตนั่นเองนะครับสำหรับตัวอย่างของค่าใช้จ่ายล่วงหน้าเช่นค่าเบี้ยประกันภัยจ่ายล่วงหน้านะครับกิจการจ่ายค่าเบี้ยประกันภัยวันนี้นะครับซึ่ง เงินที่จ่ายไปนั้นจะได้รับการคุ้มครองในอีก12เดือนข้างหน้านะครับดังนั้นเงินที่จ่ายไปก็เรียกว่าค่าเบี้ยประกันภัยจ่ายล่วงหน้าซึ่งจะได้รับประโยชน์ในอนาคตหรือดอกเบี้ยจ่ายล่วงหน้าเช่นกิจการไปกู้ยืมเงินมานะครับโดยคนให้กู้นั้นเขาหักดอกเบี้ยทันทีเลยนะครับเช่นเราไปกู้มา 10,000 เขาหัก 20% นะครับดังนั้นเราซึ่งเป็นผู้กู้เนี่ยจะได้รับเงินแค่เพียง 8,000 ณวันที่กู้เงินที่เราจ่ายไปสำหรับดอกเบี้ย 2,000 นั้นก็เรียกว่าดอกเบี้ยจ่ายนะครับซึ่งเราจ่ายไปก่อนล่วงหน้านะครับสรุปก็คือว่า คำว่าค่าใช้จ่ายล่วงหน้านั้นก็คือประโยชน์ที่กิจการจะได้รับในอนาคตนะครับเงินที่จ่ายไปเนี่ยกิจการจะได้รับในอนาคตซึ่งเข้าตามคำนิยามของคำว่าสินทรัพย์นะครับดังนั้นค่าใช้จ่ายล่วงหน้านั้นจึงจัดเป็นบัญชีหมวดที่1ก็คือสินทรัพย์นั่นเองนะครับและหมวดสินทรัพย์นั้นเวลาลงบัญชีก็ลงทางด้านเดบิตนะครับ เราเรียนเรื่องการปรับปรุงตอนสิ้นปีนะครับดังนั้นก่อนที่เราจะมาปรับปรุงบัญชีให้ถูกต้องตอนสิ้นปีเนี่ยเราควรจะต้องทราบก่อนว่าตอนที่กิจการได้มีการจ่ายเงินไปนั้นกิจการลงบันทึกบัญชีตอนจ่ายเงินเป็นอย่างไรนะครับซึ่งมีอยู่กัน2แบบ เมื่อจ่ายเงิน มี2แบบนะครับ ขึ้นอยู่กับนโยบายของกิจการนะครับเช่น แบบที่1เมื่อจ่าย บันทึก เป็น ค่าใช้จ่าย ทั้งจำนวน หรือ 2 เมื่อจ่าย บันทึก เป็น ค่าใช้จ่าย ล่วงหน้า ทั้งจำนวน แล้วแต่นโยบายนะครับคือถ้าเกิดเมื่อจ่ายบันทึกเป็นค่าใช้จ่ายก็แปลว่าบันทึกเป็นบัญชีหมวดที่5หรือถ้าเกิดเมื่อจ่ายบันทึกเป็น ค่าใช้จ่ายล่วงหน้าก็คือบัญชีหมวดที่1นะครับ ทั้งบัญชีหมวดที่1และหมวดที่5นั้นธรรมชาติของมันจะต้องลงทางด้านเดบิตนะครับ คราวนี้เวลาปรับปรุงก็ จะต้องไปดูว่า ตอนที่บันทึกจ่ายนั้นเคยลงอย่างไรนะครับเช่นเมื่อตอนที่จ่ายเคยบันทึกว่าค่าใช้จ่ายก็ต้องลงปรับปรุงแบบหนึ่งเมื่อตอนที่จ่ายบันทึกเป็นค่าใช้จ่ายล่วงหน้าก็จะต้องปรับปรุงอีกแบบหนึ่งนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ผมจะเริ่มที่เมื่อจ่ายบันทึกเป็นค่าใช้จ่ายก่อนนะครับ จะใช้ตัวอย่างที่ 4 นะครับ วันที่ 1 ตุลาคม 25x1 นะครับกิจการได้จ่ายค่าเช่าเป็นเงิน 10,000 บาทนะครับสำหรับระยะเวลา 5 เดือน กิจการได้บันทึกเงินดังกล่าวเป็นค่าใช้จ่ายทั้งจำนวนนะครับผมจะท้าความก่อนว่าณวันที่จ่ายก็คือณวันที่ 1 ตุลาคม ปี x1 นะครับ ตอนที่จ่ายก็บันทึกเป็นค่าใช้จ่ายทั้งจำนวนนะครับดังนั้นก็เดบิตด้วยค่าเช่า และเครดิตด้วยเงินสด เขาบันทึกเงิน 10,000 บาทนะครับเป็นค่าใช้จ่ายทั้งจำนวนเลยนะครับ ไม่ได้มีการจำแนกนะครับว่าส่วนหนึ่งเป็นของปีนี้ส่วนหนึ่งเป็นของปีหน้าเขาไม่ได้มาจำแนกนะครับ คราวนี้พอถึงตอนสิ้นปีก็ควรจะต้องมีการปรับปรุงให้ค่าใช้จ่ายนั้นมันตรงตามงวดบัญชีนะครับ31 ธันวาคมของปี x1 ก็ต้องมีการลงบัญชีเดบิตกับเครดิตนะครับในการปรับปรุงกันนะครับ ต่อไปนะครับเรามาจำแนกจำนวนเงิน 10,000 บาทนะครับว่าเป็นของปีนี้เท่าไหร่เป็นของปีหน้าเท่ากับเท่าไหร่นะครับ คำว่าปีนี้ และปีหน้า ปีนี้ก็คือภายใน31ธันวาคมนะครับปีหน้าคือหลังจาก31ธันวาคมของปี x1 เป็นต้นไปนะครับคำว่าปีนี้หมายถึงค่าเช่านะครับสำหรับโจทย์ข้อนี้ คำว่าปีหน้าก็หมายถึงค่าเช่า จ่ายล่วงหน้า เราก็เฉลี่ยจากเงิน 10,000 บาทนะครับ แล้วเรามาคำนวณกันนะครับว่าปีนี้กี่เดือนปีหน้ากี่เดือน เริ่มจ่ายในวันที่ 1 ตุลาคม ตุลาพฤศจิกาธันวา ดังนั้นปี x1 คือคำว่าปีนี้นะครับกี่เดือนครับตุลาพฤศจิกาธันวาดังนั้นปีนี้ก็คือ3เดือน ทั้งหมดมี5เดือนนะครับเมื่อปีนี้3เดือนดังนั้นปีหน้าก็คือ2เดือนครับ เราวิเคราะห์ได้แล้วนะครับปีนี้3ปีหน้า2ดังนั้นก็มาเฉลี่ยกัน ก็คูณด้วย3หารด้วยระยะเวลาทั้งหมดก็คือ5เดือน ส่วนปีหน้าก็คูณด้วย2หาร5ได้เป็นตัวเงินสำหรับค่าเช่าและค่าเช่าจ่ายล่วงหน้านะครับ 6,000 บาทนะครับ ส่วนของปีหน้านั้นก็คือ 4,000 บาท เมื่อเราจำแนกได้แล้วนะครับต่อไปเราก็มาปรับปรุงกันนะครับ การปรับปรุงก็ทำเหมือนเดิมนะฮะ ตอนที่จ่ายนั้นบันทึกเป็นของปีนี้นะครับด้วยคำว่าค่าเช่าปีนี้ ดังนั้นเวลาปรับปรุงก็ปรับปรุงของปีหน้า คำว่าปีหน้าก็คือค่าเช่าจ่ายล่วงหน้าค่าเช่าจ่ายล่วงหน้าเป็นสินทรัพย์นะครับเมื่อต้องการให้มันเกิดขึ้นในบัญชีก็ต้องลงทางด้านเดบิตดังนั้นก็เดบิตด้วยค่าเช่า จ่ายล่วงหน้า โดยยอดของปีหน้านะครับเราทำปีหน้านะครับปีหน้าเท่ากับ 4,000 และด้านเครดิตก็เดาได้เลยว่ามันก็คือ 4,000 ด้วยนะครับ ซึ่งก็คือชื่อบัญชีค่าเช่านั่นเอง เป็นชื่อตรงข้ามกันนะครับนี่ก็คือรายการปรับปรุงนะครับตอนสิ้นปีนะครับ ต่อไปนะฮะถ้าเกิดเปลี่ยนใหม่ว่ากิจการตอนที่จ่ายเงินนั้นบันทึกเป็นค่าเช่า จ่ายล่วงหน้าทั้งจำนวนจะปรับปรุงอย่างไรนะครับ เมื่อบันทึกเป็นค่าเช่าจ่ายล่วงหน้าทั้งจำนวนนะครับ ก็เท้าความก่อนเลยนะครับณวันที่ 1 ตุลาคมบันทึกเป็นค่าเช่าจ่ายล่วงหน้าทั้งจำนวนดังนั้นค่าเช่าจ่ายล่วงหน้าเป็นสินทรัพย์นะครับเขาได้บันทึกทั้งจำนวน สินทรัพย์ธรรมชาติมันอยู่เดบิตนะครับดังนั้นก็เดบิตด้วย ค่าเช่า จ่ายล่วงหน้า เขานึกเป็นค่าเช่าจ่ายล่วงหน้านะครับ ด้วยยอดทั้งหมดก็คือ 10,000 เท้าความก่อนนะครับแล้วก็เครดิตด้วยเงินสด 10,000 นะครับ เป็นแบบนี้นะครับเมื่อเขาบันทึกเป็นค่าใช้จ่ายจ่ายล่วงหน้าทั้งจำนวนนะครับคราวนี้มาปรับปรุงกันเขาบันทึกเป็นของปีหน้า ดังนั้นเมื่อปรับปรุงก็ต้องเป็นของปีนี้ คำว่าปีนี้เรียกว่าค่าเช่าค่าเช่าเป็นค่าใช้จ่ายนะครับเราต้องการปรับปรุงค่าใช้จ่ายก็คือค่าเช่า ดังนั้นต้องการให้มันเกิดขึ้นในบัญชีนะครับ บัญชีค่าใช้จ่ายต้องการให้เกิดขึ้นต้องลงทางด้านเดบิตดังนั้นก็เดบิตด้วยค่าเช่า ค่าเช่าหมายถึงปีนี้เท่ากับ 6,000 นะครับก็เดบิตค่าเช่า 6,000 และเครดิตก็คือ 6,000 ด้วยนะครับ ก็เป็นชื่อตรงข้ามนะครับเรียกว่าค่าเช่า จ่ายล่วงหน้าครับ